สวัสดีครับผมก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่07เนาะพี่น้องเนาะ ของปู่07นั่น มื้อวันพุธที่หานบ่เข้าพี่น้องหลุด เลขมันออกกัน160ล่างก็คือ21พี่น้อง ของปู่07บัดมีตา70 80 90พี่น้อง เลขมันออก60บ่เข้าพี่น้องเลขวิ่งกับหลุดหมด ของปู่เลขวิ่งกับหลุดเลขจับคู่กับหลุด เลขมันออกบนนี่160ล่างก็คือ21เนาะพี่น้องเนาะบ่เข้าเลขของปู่07มือวันจันทร์บัดเข้าอยู่มือวันพุธบัดหลุด เอามาเบิ่งมือวัน ศุกร์ที่7มื้อแลงนี่ ว่าของปู่ขี้เดินบ่เนาะเนาะขี้เข้าบ่ ตัวเน้นซ้ำ70มาออก60ซ้ำ เอามาเบิ่งกันพี่น้อง ปู่07วันศุกร์7มีนา68วิ่ง ลูด บนล่าง 9 9กับ0ปูเน้นที่0เน้น0นะพี่น้องเด้อ เน้นเด่นที่0รอง9จับคู่92 02 12ก็ไม่มา12ก็มา ออก21นะ91 01มีเบิ่นได้พี่น้องมีเบิ่น11มีเบิ่น บัดนี้ได้วันศุกร์ มาได้90 00ระวังตะเลขเบิ่น1100นี่แหละพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับเด้อ1001กลับล่ะ กลับในตัว9คู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อ9คู่ บนล่างไปกลับ เน้นก็เน้นติดศูนย์ เพราะว่าปูเน้นที่ศูนย์ อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ วันศุกร์ที่7มีนา2568ลาวพัฒนาปู่07ปู่ให้วิ่ง9กับ0เน้นเน้นเน้น0ล่อง9ส่วนจับคู่ก็เป็น92 02แล้วก็12 91 01แล้วก็11 90แล้วก็00 10ปู่ให้เน้นติด0หมดเลยพี่น้อง02 01แล้วก็90แล้วก็00 10นี่ระวังได้พี่น้องเอ้ยเลขวันศุกร์ เลขเบิ่น บ่แน่เด้อ เลขเบิ่นมี11กับ00นี่พี่น้องนี่ คือวันศุกร์ นี่ลายมือของปู่มีโลโก้อยู่ข้างล่างปู่07เห็นปะ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ คันว่าเลขมันหลายตัวเฮาก็เจาะเอาพี่น้อง บนล่างเก้าคู่ก็หลายอยู่เด้ เอาแต่ตัวปูเน่งก็ได้เลขติดศูนย์นี่บ่แน่เมื่อวันศุกร์นี่ อาจจะศูนย์มีมาเนาะพี่น้องเนาะ เอากราบขอบพระคุณปู่07ได้หลายขอให้พี่น้องโชคหมานกันสุผู้สุคน เฮงๆรวยๆกันเด้อ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม